มีใครเคยทานไหมคะ นี่คือกระเจี๊ยบผัดเต้าเจี้ยวจ้า เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราซื้อกระเจี๊ยบมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เรามาตัดหัวตัดท้ายทิ้งให้หมดนะคะ เราจะมาหั่นแบบแฉลบแฉลบแบบนี้ค่ะ หั่นให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราจะไม่ใส่พริกตำนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นพริกที่เราหั่นแซมตกแต่งนะคะ เพื่อเพิ่มความเผ็ดให้กับเจี๊ยบเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตั้งเตาน้ำร้อนๆนะคะ ใส่เกลือป่นไปเล็กน้อยค่ะ ใส่กระเจี๊ยบของเราลวกลงไปเลยค่ะ เพื่อลดความเมือกของกระเจี๊ยบเรานั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอากระเจี๊ยบมาล้างน้ำสัก 2-3 น้ำนะคะ เพื่อลดความหนืดๆเหนียวๆของกระเจี๊ยบค่ะ หลังจากนั้นตั้งเตาเลยค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่หมูของเราลงไปเลยค่ะ ใส่หมูหากมันแห้งไปเราสามารถเติมน้ำซุปได้ค่ะ เลี้ยงน้ำซุปเพื่อให้หมูเขาสุกนะคะ หมูเขาจะไม่ค่อยมีสีสัน เราจะเติมน้ำซีอิ๊วหวานนะคะ ไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มให้หมูของเรามีสีเข้มยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาทำการปรุงนะคะ เราจะเติมน้ำมันหอยค่ะ ลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะคะ ซอสฝาเขียวอีกเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยผงนัวค่ะ ผงปรุงรสเล็กน้อยนะคะ เราจะใส่น้ำตาลเพิ่มไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้กับหมูของเรานะคะ หลังจากนั้นเราจะคลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ทีเด็ดเลยนะคะ อย่าลืมใส่เต้าเจี้ยวนะคะ เพราะว่าวันนี้เราผัดเต้าเจี้ยวกระเจี๊ยบค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเต้าเจี้ยวบดนะคะ เขาจะมองไม่เห็นเป็นเม็ดๆนะคะ หลังจากนั้นใส่กระเจี๊ยบของเราที่ลวกนะคะ ใส่ลงไปผัดด้วยเลยค่ะ ตามด้วยพริกที่เราหั่นตกแต่งนะคะ เพิ่มความเผ็ดให้เขาอีกเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นเราจะคลุกเคล้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เราจะผัดทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันจ้า เริ่มหอมแล้วนะคะ เริ่มหอมแล้วนะคะ เต้าเจี้ยวของเราก็จะซึมเข้ากับเนื้อหมู ซึมเข้ากระเจี๊ยบค่ะ แล้วเราก็จะตัดที่เราใส่พริกตกแต่งค่ะ มันจะมีความเผ็ดเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่คือกระเจี๊ยบผัดเต้าเจี้ยวค่ะ พร้อมใส่หมูนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ รสชาติโอเค ข้าวหมดจานเลยทีเดียวค่ะ